โอ้ได้ปลาตัวใหญ่เลย นู่น นู่น นู่นน่ะ ใหญ่มาก นู่นน่ะ อืม ได้อาหารไปแล้ว นู่นน่ะ นู่นน่ะ เอ้ย เฮ้ย โอ้โหลากขึ้นมาเลย โอ้ย นู่นน่ะ นู่นน่ะอ้วนมากอ้วน ดูเจ้ากาจะไปทำอะไรเขา น่ะนู่นสะบัดดู เจ้ากาดำจะทำอะไรเขาได้นั่นไปแล้วไปแล้วเขากลืนไปแล้ว ทีเดียวนู่น เออ นู่นนะคะ นู่น ใหญ่มากอะรุ่นใหญ่ อืม ไปแล้วค่ะไปแล้ว อิ่มแล้วเขากินอิ่มแล้วนุ่น อ้วนมากเลย แย่งกันเข้ามาเข้ามาใต้ไม้นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย นั่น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  มามามาเข้ามา วิวิ วิ มาได้ไหมตัวนั้นเข้ามาเข้ามา ใต้ไม้นี่ค่ะเขาชอบมากเลยรากไม้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นั่นนั่น นั่นเข้ามาใต้รากไม้เนี่ย ว้ายรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ว้าย นั่น โอ้ย เข้าไปในรากไม้อีกแล้วค่ะนั่นนั่นนั่น นั่นน่ะ นั่น เข้าไปในรากไม้นั่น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  อืม โอ้ย เข้ามาในนี้แล้วรากไม้นี้นะคะ อืม อืม อืมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้โห ชอบนักชอบนัก ปาด โอ้ยดูค่ะดูดู อืม ไม้จะแตก อ่ะไปแล้วอืม รากไม้จะแตก เขาจะพยายามดันเข้ามาในรากไม้ นั่นพยายามมาก นั่นนั่นนั่น พยายามมากค่ะ เข้ามาได้ไหม โอ้ไปแล้ว ถอยแล้วตัวนั้นถอยแล้วตัวนี้ยังไม่ถอยนี่ อันนี้ยังอยู่ อืม ไปแล้ว ใหญ่มากค่ะรุ่นนั้นน่ะ อุ้ย มาใต้ขอน มาเลยมาเลย โอ้ย เนี่ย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  ตัวใหญ่จะบุกมา <laughs> ตัวใหญ่จะบุกเฮ้ยใหญ่มาก นี่ โอ้โห เขาจะมาเขาจะมารุ่นใหญ่อืด อืม อืดมาอีกแล้วรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว อืมเข้ามาในไม้อีกแล้ว อุ้ย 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 เอา เป็นไงเป็นไง ลูกแม่มาใหญ่มาก ว้าวอู้ มานิ่งเลย ใต้ขอนไม้เนี่ยนิ่งเลย เออ อืมอือหือเออ โอ้ใหญ่มากกัน เข้ามาใต้ขอนอุ้ย อืม อืมอืม อืม อืม โอ้หางอยู่ไหนหางหางโน่น ว้าย ว้ายอืม อืมเข้ามา โอ้นี่ใหญ่มากค่ะ เนี่ยแม่แม่ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆค่ะ นี่ เป็นนางพญาหรือเปล่า ใหญ่มากค่ะ อืม มาใหญ่มากค่ะ อืมเข้ามาอีกแล้วไปไปไป นู่นนู่นอืมโอ้ไปอีกแล้ว อืม ดูค่ะดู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  โอ้ หางไปไปไป เข้ามาอีกแล้วใต้ไม้ค่ะนั่นนั่น นั่นนั่น นั่น เข้ามาใต้ไม้อีกแล้ว โอ้ ไม่ค่อยชอบมัน ตรงนี้อ่ะ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่มาชะลอ รุ่นน้องรุ่นน้องเข้ามา มากันเต็มเลยค่ะเพราะตรงนี้มีรากไม้นะคะนี่ นี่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  นี่ มืดมืดมืด ไม่ชัด นี่ รากไม้อยู่นี่เขาก็มากันเต็มเลย นะ นะ นี่นู่น อ้าว อืม อื้อหือ ดันเข้ามาดันดันอืม อืม อืม ใหญ่มากค่ะอยากขึ้นฝั่งนั่นนั่นนั่น นั่น มาชะลอ ลากไม้เต็มตรงนี้เนี่ย อืม อืมอืมอะไรอะไร อะไรอะไร อะไร โอ้โห ดูน้ำดูน้ำดูหางนู่นค่ะนู่น นู่น อืม รุ่นใหญ่ขึ้น อืม เสียงปลา <laughs> นั่งชมค่ะนั่งชมโอ้ยนู่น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  โอ้ย อืม อืม ดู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 หากินอะไรอ่ะ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นะนั่น อืม ใหญ่มากใหญ่มาก ไวเลย โอ้ย ยาวนู่นนะคะนู่นนู่น โอ้ ไปไหนละไปไหนละ อือหืออือหือ โอ้โหไปไหนละ ใหญ่มากเลย จับคู่กันอะ ไปแล้ว มิดเงียบ <laughs> โอ้โห ดูสิคะน้ำจน นั่น นั่นน่ะ นู่นน่ะโอ้โหโอ้โห นั่นน่ะนั่นน่ะ ปลาจับคู่กันน่ะ อือหือ โอ้โหใหญ่มากค่ะ อือหือ โอ้โห อือหือ นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ โอ้โห อืม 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 ดูพวกเขาจะขึ้นฝั่ง พวกเขามาชะลอ ชะลอ ชะลอกัน อืม อือหือ ตัวนี้นิ่งมากเลยค่ะนี่ เนี่ย กลมๆเนี่ย นิ่งมากเลยเนี่ย เนี่ย อืม นู่นน่ะ นู่น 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 ตรงรากไม้นู่นค่ะ นู่น นู่นน่ะ อืม อ่ะ อ่ะ จะเข้ารากไม้น่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว นู่น นู่นน่ะ เอ้ย รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ อืม อือหือ นู่นนะคะ ใต้รากไม้นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใหญ่มากค่ะ นั่นน่ะ ดู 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 ใหญ่มาก อืม อืม น่ะ น่ะ นั่นรากไม้อยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละ อืม เดี๋ยวเขาม้วนหางกลับ อืม มืด <laughs> โอ้โห นู่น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  นั่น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  นู่น ดูอยู่ใต้รากไม้อะ นู่นนะคะ นู่น ไปแล้ว ไปแล้ว นู่น อืม นู่น มืด มืด โอ้ย ใหญ่มากค่ะ นู่น นู่น ถอยละ ถอยไปละ ถอยละ อืม พวกนี้ชอบขึ้นฝั่งมากเลย เนี่ย เนี่ย นี่ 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 กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ ไปแล้ว เห็นแต่หาง ตกใจตัวนี้มา <laughs> เนี่ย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  เนี่ย ตกใจหมดเลย โอ้ อืม อืม นู่นนะคะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่น โอ้หากินตามฝั่ง วันนี้หากินตามฝั่ง บางวันก็ออกกลางน้ำนะคะ อืม อืม โอ้ยขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้ว เอ้ย <laughs> นั่นนั่น นั่น นั่นน่ะ อือ อือหากินปลาตามฝั่ง นู่น